โอ๊ย เฮ้ยน้ำว้านี่คุณทำอะไรเนี่ย
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอฮะไอ้บ้านนอก แกกล้าดียังไงเนี่ยฮะเอาไอ้หนูบ้าสกปรกเนี่ยมาเป็นสินสอดขอน้องสาวฉันอะ
พี่แอนครับพี่ฟังผมพูดก่อนนะครับพี่
ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแหละ แกสองคนแม่ลูกเนี่ยกลับไปเลยนะแล้วก็เอาไอ้หนูบ้าสกปรกหน้าตาน่าเกลียดเนี่ยออกไปด้วย
นี่ อย่าดูถูกกันให้มากนักสิ นี่มันหนูนาอาหารชั้นเลิศเลยนะโว้ย
โอ๊ย ฉันไม่สนหรอกนะว่าจะเป็นหนูอะไรอ่ะฉันสนแค่ว่าพวกคุณสองคนน่ะดูถูกฉันมากเกินไปละคนอย่างฉันเนี่ยนะต้องคู่ควรกับสินสอดห้าสิบล้านเท่านั้นไม่ใช่อาหารประหลาดประหลาดแบบนี้
อี เห็นแล้วขนลุกอ่ะ
น้ำว้านี่คุณรู้ไหม ว่าหนูนาที่คุณดูถูกอยู่เนี่ยมันทำให้ผมกับแม่มีกินมีใช้จนถึงทุกวันเนี้ย
ฉันไม่สนหรอก ไอเราก็นึกว่าจะเป็นผ้าคีริ้วห่อทองที่ไหนได้ก็แค่คนขายหนู
นี่มันหนูนาอาหารชั้นเลิศเลยเนี่ยโว้ยไม่ใช่หนูนาเฉยๆโดนปฏิเสธยังพอทนนี่มาดูถูกหนูนาอาหารชั้นเลิศของฉันฉันทนไม่ได้ไปตัดกลับ
เออไปเลยใส่หัวไปเลยนะทั้งแม่ทั้งลูกไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีก
เออ
อุ้ย ไป หี ไม่น่าไปเสียเวลากับมันเลยเกือบได้กินหนูเป็นอาหารแล้วไหมล่ะ
น้ำว้าฉันว่าแกเนี่ยต้องรีบเปลี่ยนเป้าหมายใหม่แล้วไอ้คุณอุ้ยอะไรของแกนั่นน่ะรีบเกาะไว้แน่นๆเลยนะก่อนที่เขาจะไปจีบคนอื่นน่ะ
เออรู้แล้วน่ะ
เย่
นะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่ผมมองคนผิดไปอ่ะ
ไม่เป็นไร เลือกผิดก็เลือกใหม่ได้ ผู้หญิงแบบนั้นน่ะไม่คู่ควรกับลูกหรอก
ครับแม่ ต่อไปผมจะเลือกให้ดีกว่านี้ครับ
ดีแล้วลูกไปไปเรากลับไปขายหนูนาย่างของเรากันเถอะ จ้ะ
พี่วีคะนี่พี่แอนพี่สาวน้ำว้าเองค่ะ
สวัสดีครับพี่แอน
สวัสดีจ้า เห็นยายน้ำว้าเนี่ยพูดถึงคุณอุ้ยบ่อยๆได้เจอหน้าค่าตากันสักทีนะคะ
อ๋อ เช่นกันครับ ผมดีใจนะครับที่น้ำว้าเนี่ยพามาเจอครอบครัวครับ
<laughs> ฉันหวังว่าอีกไม่นานเนี่ยคุณอุ้ยจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะ
ครับ พอดีผมจะพาน้ำว้าแล้วก็พี่แอนนะครับไปทานข้าวข้างนอกนะครับไม่ทราบว่าพี่แอนสะดวกไหมครับ
จริงเหรอคะ สะดวกค่ะ สะดวกมากมาก
งั้นดีเลยครับ พอดีผมรู้จักร้านดังอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ผมว่าเราไปกันเลยไหมครับ
นี่ค่ะ ไปค่ะ
ครับ
โอ้โห เนื้อแน่นๆทุกตัวเลยอ่ะ
แม่จ๊ะ สุกหรือยังอ่ะ ฉันทนไม่ไหวแล้วงั้น ขอชิมหน่อยแล้วกันนะ
พอพอเลยเจ้าอาร์ต เก็บไว้ให้ลูกค้าบ้างแค่นี้ก็ทำไม่ทันลูกค้าแล้ว
โอ้แม่นิดเดียวเอง
ป้าจ๊ะ ลูกค้าโต๊ะหนึ่งสั่งหมูย่างห้าตัวจ้ะ
อ๋อ อ่ะโอเค เดี๋ยวพี่เอาไปเสิร์ฟเองเรามาช่วยแม่พี่ย่างหนูนี่มา
ค่ะ
ไป วันนี้ช่วยป้าพี่กินเมื่อกี้
ออกมาก่อนตัวที่แก่แล้วเนี่ยเออไป แม่หยิบกระมังนั้นมาป้าหน่อย
ค่ะ
เออวางไว้วางไว้เดี๋ยวป้าจับย่างมัน อืม
เราคิดว่าคุณอุ้ยเนี่ยจะพาเราไปร้านอาหารยุโรปอะไรแบบนี้ซะอีก พาเรามาร้านอาหารอีสานเหรอคะ
เห็นเป็นร้านอีสานแบบนี้เนี่ย อาหารไม่ธรรมดาเลยนะครับ ของหายากทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ผมแอบสั่งเมนูเด็ดของร้านเอาไว้ด้วย รับรองว่า น้ำว้ากับพี่แอนเนี่ยต้องชอบมากแน่ๆ
เมนูเด็ดของร้านมันเด็ดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่เด็ดจริงเนี่ยไม่ถึงกับขยายสาขาเพิ่มหรอกครับ นี่ผมได้ยินมาว่า รายได้ปีนี้ของเขาเนี่ย เกือบหนึ่งร้อยล้านบาทเลยนะครับ
ฮะ ร้อยล้านเลยเหรอคะ ร้านอาหารอีสานแบบนี้เนี่ยนะคะทำรายได้เป็นร้อยล้าน
ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับเมนูเด็ดของร้านแหละครับ นี่ขายดีขนาดจะต้องทำส่งออกเลยนะครับเนี่ย นี่ถ้าใครมากินเนี่ย จะต้องจองคิวล่วงหน้าเป็นอาทิตย์เลยนะครับ
แหมพูดซะอยากรู้เลยนะคะว่าเมนูเด็ดของร้านเนี่ยคืออะไร
ผมขอไม่บอกดีกว่านะครับ ให้พวกคุณน่ะ ลุ้นเอาเอง
หนูนาย่างมาแล้วครับ
อาร์ต
ใช่จริงๆด้วยอ่ะ
เออ พวกคุณสองคนรู้จักผู้ชายคนนี้ด้วยเหรอครับ
อ๋อเปล่าค่ะ ไม่รู้จักค่ะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ พวกคุณสองคนน่ะไม่น่ารู้จักเขา
นี่แกเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารอีสานจริงๆเหรอเนี่ย
น่าสมเพชจริง
น้ำว้า
แต่จะว่าไป ก็เหมาะกับแกแล้วเนาะ ไอ อาชีพเด็กเสิร์ฟหนูนาย่างเนี่ย
พี่แอนคือคือว่า
เสิร์ฟอาหารเสร็จแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยว เอาไอ้หนูย่างของแกเนี่ยกลับไปด้วยฉันไม่กิน
เออ เออพี่แอนครับ ผมเป็นคนสั่งเองแหละครับ
พี่อุ้ยคะพี่จะสั่งของแบบนี้มากินทำไมอะคะพี่กินลงเหรอแค่ฉันเห็นฉันอยากจะอ้วกเลยอะ เอาไปทิ้ง
เออคุณครับเดี๋ยวผมช่วยครับ
พี่อุ้ยคะไม่ต้องเลยค่ะพี่จะลดตัวลงไปคลุกคลีกับเด็กเสิร์ฟทำไม
นี่ คงคิดว่าตัวเองสูงส่งมากกว่าคนอื่นเขาสินะ ถึงกล้ามาทำนิสัยแย่ๆแบบนี้
คุณครับ ผมขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ
แฟนคุณเหรอครับ จะคบผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนน่ะ คิดดีๆหน่อยแล้วกันครับ
เกิดอะไรขึ้น ทำไมถาดหนูนานได้เละเทะอย่างเงี้ย นี่เธอสองคนอีกแล้วเหรอ
ตายจริง มันเป็นแรงงานทั้งครอบครัวเลยเหรอเนี่ย
พี่แอนครับ หยุดเถอะนะครับถือว่าผมขอร้อง
พี่อุ้ยคะ พี่จะไปขอร้องพวกมันทำไมอ่ะพี่ไม่ต้องไปเกรงใจพวกมันหรอกนะคะเพราะว่าพวกมันเนี่ยอยู่คนละระดับกับพวกเรา
ใช่ พวกเขาอ่ะอยู่คนละระดับกับเรา เพราะอย่างนี้ไง พี่ถึงเกรงใจเขาอ่ะ
หมายความว่าไงคะ
ก็นี่ไง คุณอาร์ตกับแม่ของเขาอ่ะ เป็นเจ้าของกิจการหนูย่างร้อยล้านที่พี่บอกไง
ฮะ เออ หนูย่างร้อยล้าน
ใช่ครับ พวกเขาสองคนเนี่ยเป็น ซี อี โอ เขาลดตัวมาเสริมอาหารให้เราอ่ะ ก็ถือว่าเป็นบุญของผมมากเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมพวกคุณสองคนเนี่ยถึงไปเสียมารยาทกับเขาอ่ะผมไม่เข้าใจเลย
จะอะไรซะอีกเหรอครับ ก็สองพี่น้องเนี่ย ไม่ชอบผมกับแม่ไงครับ
มีคนไม่ชอบคนระดับพวกคุณด้วยเหรอครับ
ก็ลูกชายฉันน่ะเขาเคยคบกับแม่ผู้หญิงคนนี้ แต่ดันมีเรื่องเข้าใจผิดกันเสียก่อน สองพี่น้องเนี่ยคิดว่าป้ากับลูกอ่ะเป็นแค่คนบ้านนอกขายหนูนาย่าง ไม่มีเงินค่าสินสอดห้าสิบล้านไปให้ เขาก็เลยดูถูกเราสองคนสารพัดเลย
อะไรนะครับ
พี่วิคะ ฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ
พี่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าน้ำว้ากับพี่สาวเนี่ย จะเป็นคนหน้าเงินขนาดนี้ ถ้าวันนี้เนี่ยพี่ไม่รู้ความจริงจากปากพวกเขาสองคนน่ะ พี่ก็คงเป็นคนโง่ ที่ให้น้ำว้ากับพี่สาวหลอกเอาเงินแล้วใช่ไหม ผมต้องขอบคุณพวกคุณมากเลยนะครับ ที่ทำให้ผมตาสว่าง
พี่อุ้ยคะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
ผมว่าคุณไปหลอกคนอื่นเถอะนะครับ ผมไม่ได้โง่ขนาดนั้น
พี่อุ้ยคะ พี่ พี่อาร์ตคะ คือฉัน ฉันขอโทษนะคะที่ปฏิเสธสินสอดของพี่ไปอ่ะ คือฉันไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ดีแล้วน้ำว้า เพราะการที่น้ำว้าทำแบบนี้มันทำให้พี่ได้เห็นธาตุแท้ของน้ำว้า น้ำว้าเนี่ยไม่รักใครจริง เพราะว่าน้ำว้าเห็นแก่ได้เห็นแก่เงิน
ใครๆ มันก็เห็นแก่เงินกันทั้งนั้นแหละพี่ พี่อาร์ต ฉันว่าเรากลับมา
ไม่ นู่นประตูอ่ะ เชิญ
อาร์ตจ้า
ไม่ต้องมาจ้ามาจ๋าไม่จ้ะ มาทางไหนไปทางนั้นเลยจ้ะเชิญจ้ะ
โถเว้ย ไปก็ได้วะ เฮ้ย
ไม่เป็นไรนะลูก หาใหม่ให้มันดีกว่านี้
ครับแม่